คลิปนี้รีวิวไดร์เป่าผมสำหรับคุณผู้หญิงที่รักผมของคุณ ผมเนี่ยได้ไปทำการเก็บข้อมูลนะครับ และก็รวบรวมเอามาเป็นเหตุผลสนับสนุนว่าไอ้ไดร์เป่าผมที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยมันแตกต่างจากไดร์เป่าผมในราคาท้องตลาดใกล้ๆกันอย่างไรบ้าง ไดร์เป่าผมยี่ห้อ Yoole รุ่น S Plus กับราคาจำหน่ายอ้างอิงจากใน Shopee เขามีโปรโมชั่นทุกวันเลยจริงๆอ่ะคือเมื่อ 5 วันที่แล้วผมเข้าไปดูเขาขายประมาณ 2,016 บาท เป็นวันนี้ที่เพิ่งถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยเป็น 2,069 มั้ง เอาเป็นว่าราคาของเขาถ้าให้ชัวร์นะครับ คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปที่อยู่ในคอมเมนต์เนี่ย เข้าไปดูราคาล่าสุดได้เลย เพราะเหมือนเขาจะมี flash sale เป็นช่วงเวลาไปสำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้มานะครับ ก็มีเริ่มตั้งแต่ถุงผ้าที่เป็นการเก็บตัวเครื่องแบบไม่ให้เป็นริ้วเป็นรอยได้ง่ายนะเก็บได้ในถุงผ้านี้เลย สิ่งถัดมานั่นก็คือคู่มือครับที่เขาจะมีเป็นเล่มเล็กๆให้เราสามารถอ่านวิธีการใช้งานได้ลำดับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องตัวพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าเรื่องแรกครับเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับไดร์เป่าผมในท้องตลาดทั่วๆไปโดยผมไม่ได้ระบุยี่ห้อไม่ได้ระบุรุ่นนะแต่แค่ว่าไดร์อันเนี้ยผมเคยซื้อไว้เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วจำราคาไม่ค่อยได้เหมือนกันครับแต่ก็น่าจะประมาณเกือบๆ 2,000 แหละนะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าบางครั้งบางวันน่ะเวลาคุณผู้หญิงที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเขาสระผมแล้วต้องการจะไดร์ผมเป่าผมให้แห้งไวๆอ่ะไหนๆคุณว่างอยู่นอนเล่นเกม ROV อยู่ก็ลุกขึ้นมาเป่าผมไดร์ผมให้เขาหน่อยแน่นอนครับว่าเรื่องนี้คุณผู้ชายต้องขีดเส้นใต้เลยว่าเอ้ยตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าไดร์เป่าผมน้ำหนักมันเยอะมันจะทำให้เวลาคุณไดร์ผมให้คุณผู้หญิงเนี่ยเมื่อยแขนง่ายครับผมสรุปได้ง่ายๆว่าตัวเลขมันต่างกันไม่เยอะครับในระดับประมาณสัก10กว่ากรัมเท่านั้นเองแหละแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำหนักที่ถ่ายเทอันเนี้ยต่างกันแน่นอนเพราะว่ารุ่นทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ยเขาทำด้ามจับเหมือนกันก็จริงครับเป็นทรงแนวตั้งแต่ว่าบริเวณด้านบนเนี่ยเขาทำเป็นกระบอกทรงยาวทำให้เวลาเราถือเนี่ยน้ำหนักมันถ่ายเทไปที่ด้านหน้ามากกว่ามันจะทำให้เราเมื่อยข้อมือมากกว่าแต่พอมาเป็นในฝั่งของ Yoole S Plus ความยาวของกระบอกด้านบนมันสั้นกว่าทำให้น้ำหนักส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณแนวตรงตรงนี้เอียงข้อมือเพื่อสะบัดเป่าผมเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่ทิ้งไปข้างหน้าถึงแม้ว่า2รุ่นนี้จะมีน้ำหนักเท่ากันแต่การถ่ายเทน้ำหนัก ต่างกันครับพูดง่ายๆคือเมื่อยข้อมือไม่เหมือนกันนั่นแหละเอาล่ะคราวนี้นะครับเรามาดูกันที่เรื่องถัดไปรุ่นไหนเสียงมันจะดังมากกว่าเราลองเป่าผมจริงๆเลยครับไดร์ผมให้มันแห้งเลยเปิดไปหลักประมาณ5นาที10นาทีเนี่ยผมรู้สึกได้ด้วยหูตัวเองว่าเครื่องนี้เสียงเบากว่าจริงๆครับตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าดังอยู่ที่59เดซิเบลแต่ผมไม่เชื่อผมมีเครื่องวัดเดซิเบลมิเตอร์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้เนี่ยในการวัดความดังครับแต่ผมจะตั้งโจทย์ว่าไดร์เป่าผมเนี่ยจะต้องเปิดห่างจากตัวเครื่องวัดเนี่ยประมาณสัก1เมตร ซึ่งในฝั่งของคู่เทียบเนี่ยเราเปิดโหมดแรงสุดความดังอยู่ที่ 80 เดซิเบลครับ และโหมดเบาสุดของเขาเนี่ยความดังอยู่ที่ 70 เดซิเบลครับ มาดูในฝั่งของพระเอกของเราครับ Yoole S Plus เปิดในโหมดแรงสุดของเขาเนี่ยความดังน้อยกว่าคู่เทียบครับ อยู่ในระดับ 74 เดซิเบลเท่านั้น คราวนี้มาดูที่โหมดเบาสุดของเขาบ้างดีกว่านะครับความดังจะอยู่ที่ 69 เดซิเบล ซึ่งถ้าเทียบกับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยความดังในโหมดเบาสุดของเขาจะไม่ต่างกันนะครับ จะต่างกันในโหมดความแรงสุดของเขาที่ห่างกันในระดับประมาณสัก 5-6 เดซิเบล โทนเสียงของเขามันต่างกันเนอะ อันนี้มันเสียงฟิวฟิวเหมือนคล้ายๆพัดลมเจ็ตอะลองเปิดใหม่เบอร์หนึ่งก่อน มันฟิวฟิวอะ
มาเปรียบเทียบไดร์อันนี้ 2,100 วัตต์แล้วก็เลือกความแรงใช่ไหมโอเคเอาลองเบอร์หนึ่งก่อนดิเสียงเป็นไง เบอร์สอง เสียงดังกว่าเนาะ ถ้าเป็นไดร์ทั่วไปรำคาญหูมากกว่า
ถ้าเสียงมันเบาอ่ะคุณอยากจะสระผมกี่ครั้งต่อวันคุณก็สระไปเหอะครับแต่ถ้ามันดังเกินไปอ่ะ <laughs> มันก็ไม่มีสมาธิในการเล่นเกมไม่มีสมาธิในการนั่งอ่านบทความไถ TikTok อะไรอย่างงี้ปะเพราะเสียงมันดังไงบางคนก็ต้องซื้อหูฟังมาอุดหูไปเลยแล้วก็คุณผู้หญิงก็เป่าผมไปเลยทั้งวันซึ่งนั่นคงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเราควรแก้ด้วยการหาไดร์ที่มันเสียงเงียบหน่อยในหัวข้อการกินไฟในโหมดสูงสุดก็คือเปิดความแรงเต็มที่แล้วก็เปิดความร้อนเต็มที่เนี่ยคู่เทียบเนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ 1,800 วัตต์นะครับแต่ตัดสลับกลับมาที่ในฝั่งของ Yoole S Plus นะครับที่เป็นพระเอกในคลิปนี้เนี่ยเปิดทุกอย่างสุดเหมือนกันความร้อนก็สุดความแรงก็สุดเหมือนกันกินไฟแค่114 วัตต์ครับ ตัวเลขนี่ดูแปลกมากเลยนะทำไมอ่ะโหกินไฟต่างกัน10 เท่าอ่ะเราไปดูหัวข้อถัดไปครับนั่นก็คือความร้อนสูงสุดที่ทำได้เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ากินไฟสูงสุดในโหมดสูงสุดเราก็อยากรู้ว่าแล้วตอนนั้นอ่ะมันร้อนอยู่ที่เท่าไหร่โดยที่วิธีการทดสอบของเราเนี่ยเราจะเอาไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าไปที่พื้นโต๊ะนะครับเพื่อเป็นการจำลองว่าเอาไดร์เป่าผมไปใช้กับการเป่าหัวจริงๆซึ่งในฝั่งของคู่เทียบนะครับความร้อนสูงสุดที่ทำได้วัดค่าออกมาอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียสแล้วก็มาดูในฝั่งพระเอกครับ Yoole S Plus ความร้อนสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 85 องศาเซลเซียส
เลือกเป็นสีแดงคือร้อนสุดเนาะ เบอร์หนึ่งเราอยากเป็นเบอร์สองอะแรงไหม โอ้โห โอ้โห แรงว่ะก็แรงอยู่นะ
แต่ว่าจากการที่เราได้ใช้งาน Yoole S+ เนี่ยมีเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใหม่ทั้งในฝั่งของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงด้วยนั่นก็คือเวลาที่เรากดเปลี่ยนโหมดไปเป็นคำสั่งที่3เนี่ยไฟของเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนจากน้ำเงินไปแดงไปส้มไปเหลืองอะไรประมาณนี้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเขากำลังจะหมายความว่าไอ้โหมดนี้เนี่ยมันคือเป่าลมร้อนร้อนเบาร้อนแรงแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นลมเย็นแล้วก็กลับไปที่ลมร้อนเบาๆลมร้อนแรงๆแล้วก็เปลี่ยนมาลมเย็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งจากการที่ได้ถามคุณผู้หญิงมาว่าเวลาเป่าไดร์ให้เนี่ยแล้วใช้โหมดนี้เนี่ยรู้สึกดีอย่างไรบ้างสรุปได้ง่ายๆอย่างนี้ครับเวลาที่เราใช้ไดร์เป่าผมรุ่นเก่าๆรุ่นที่มันสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราปรับความร้อนสูงสุดหรือปรับความร้อนเริ่มต้นเนี่ยยังไงมันก็ร้อนตลอดเวลาเวลาเราแช่ไว้ที่ผมเรานานสักประมาณ 3-4 วินาทีเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าความร้อนมันสะสมอยู่ที่หนังหัวและเราจะรู้สึกล้ากับหนังหัวของเราเพราะว่ามันร้อนสะสมอยู่อย่างนั้นวิธีของช่างสระไดร์เนี่ยเขาเลยใช้วิธีการสะบัดข้อมือไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันไม่กองอยู่ตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่งของหนังศีรษะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดอันใหม่ของ Yoole S Plus อ่ะมันจะเป็นการเป่าร้อนเป่าเย็นสลับกันไปเรื่อยๆและก็จะทำให้คนที่โดนเป่าผมอยู่เนี่ยเขารู้สึกสบายหนังหัวด้วยอันนี้แหละครับที่ผมมองว่าใหม่ดีแปลกดียังไม่เคยเจอ
มันจะมีอันนึงนี่ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆหมายถึงว่าอุณหภูมิมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันร้อนบ้างเย็นบ้าง เนี่ยมันเป็นเย็นสลับร้อนเนี่ย
เออรู้สึกอยู่
คือมันปกติมันไม่มีใช่ไหมโหมดเนี่ย
ใช่ ใช้มา
แล้วมันดีไหมเนี่ย เย็นสลับร้อนมันก็ทำให้ ไม่เหนื่อยหัวเหรอ ร้อนแล้วก็คลายตัว
ดีนะ เออประมาณนั้น
ร้อนแล้วก็คลายตัวไม่ได้ร้อนแสบไปเรื่อยๆร้อนแล้วก็พักบ้างอะไรเงี้ย
เออ เออมีอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ไม่ต้องเปลี่ยนโหมดเอง มันจัดการเอง
มันก็ได้นะแต่ว่าคือ
เอาล่ะเราได้เห็นผลการทดสอบแต่ละหัวข้อไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับทั้งในเรื่องความร้อนอัตราการกินไฟนะครับความดังเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งหลักๆรวมๆเนี่ยมันก็คือการเปรียบเทียบครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากไดร์เป่าผมรุ่นเดิมๆบ้างเวลาที่คุณผู้หญิงเขาใช้ไดร์เป่าผมรุ่นที่ราคาไม่แพงหรือมีให้ใช้ตามโรงแรมแบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะบางครั้งเขาจะรู้สึกได้ว่าความร้อนมันไม่สัมพันธ์กันเลยแล้วมันก็ส่งผลทำให้ผมเนี่ยชี้ฟูบ้างแหละแตกปลายบ้างแหละแห้งเสียบ้างแหละซึ่งไอ้ปัญหาเหล่านี้นะครับก็อาจจะพบเจอได้ง่ายหากคุณใช้ไดร์ ที่ร้อนจนเกินไป ร้อนมากเกินกว่าที่เส้นผมจะรับได้ แต่ด้วยความที่ว่า Yoole S Plus ตัวนี้นะเขามีสิ่งนี้มาให้ครับ หน้าซองเนี่ยเขาเขียนว่าหัว Essence ทำให้เวลาเราเป่าผมเสร็จไดร์ผมเสร็จเนี่ย ผมมันจะไม่แห้งจนเกินไป แล้วมันจะมีความมันเงาอีกด้วย วิธีการก็จะไม่ยากครับ เวลาที่เราใช้ไดร์เป่าผมเนี่ย เราครอบไอตัวปากแคกไว้อยู่แล้วใช่ไหมเราถอดออกมาก่อน แล้วก็เอาตัว Essence เนี่ยแปะกลับเข้าไปที่ตำแหน่งเดิม ซึ่งเขาจะเป็นหัวแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ และเราจะต้องเป่าผมให้แห้งประมาณ 80%ก่อน ค่อยใช้หัว Essence อันนี้นะครับ และหลังจากนั้นครับเราเปลี่ยนโหมดการเป่าผมมาเป็นโหมดลมอุ่น ก็คือไฟสถานะเนี่ยจะเป็นสีส้มนะ ดูดีๆนะว่าส้มกับแดงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ซึ่งไอหัว Essence เนี่ยสามารถใช้ได้นาน 30 ครั้งครับ หรือว่าอายุการใช้งาน 1 เดือนนั่นเอง ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ที่ไหนก็ตรงตามที่เขาขายไว้ที่หน้าร้าน Official ของเขานั่นแหละ ซึ่งในส่วนของราคาเดี๋ยวผมแนบเขียนเอาไว้ที่ข้างล่างคลิปแล้วกันนะว่าเขาขายหัว Essence แยกเนี่ยเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเลยที่เหมือนกับรุ่นแพงๆมากๆ ถึงแม้ว่าอันเนี้ยราคาจะเกือบ 2,000 เมื่อปีที่แล้ว แต่ไอฟีเจอร์เนี้ยเขาไม่มีนะครับ สิ่งที่ Yoole ให้มาก็คือไอบริเวณฝาครอบตะแกรงด้านล่างเนี่ยเราสามารถดึงตรงๆออกมาได้ครับ และก็จะเห็นเป็นฟิลเตอร์กรองอากาศที่อยู่ต่อกับสายไฟตรงนี้เลย ในด้านของสีสันนะครับ ถ้าเอาเหมือนในคลิปเลยเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Marine Blue นะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวนะครับที่เป็นเขียวเข้มๆหน่อยเขาตั้งชื่อว่า Pine Green แล้วก็ปิดท้ายด้วยสีแดงแป๊ดเลยนะครับ เป็นแบบแป๊ดสวยอ่ะเขาตั้งชื่อว่า Viva Magenta ครับ แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าสเปคเรื่องนี้เนี่ยไม่เหมือนกับไดร์เป่าผมตามท้องตลาดทั่วๆไปก็คือ ความยาวสายไฟครับ เพราะว่าถ้าดูกันที่คู่เทียบเนี่ย ความยาวสายเขาน่าจะอยู่ประมาณ 2 เมตรนิดๆเห็นจะได้ สายที่ให้มายาวดีครับ แล้วก็เหมาะมากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเสียบปลั๊กแล้วก็ต้องมานั่งที่เตียงแล้วเป่าผมถูกไหมแต่สำหรับของฝั่ง Yoole S Plus เนี่ยเขาให้สายมาดูเหมือนจะสั้นไปหน่อยครับ ตามสเปคอยู่ที่ 1.8 เมตร เอาเป็นว่าซื้อให้ตรงกับช่องทางที่ผมแนบเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในฝั่งของแต่ละช่องทางที่เขาวางขายเป็น Official Store นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบนะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่เมื่อมีไดร์เป่าผมรุ่นที่มีฟีเจอร์อะไรที่แปลกและแตกต่างมากกว่านี้อีก ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ